ตินทุกะชาดก ชาดกว่าด้วยเรื่องอุบายหนีตาย ในสมัยพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารเผยแพร่ธรรมะคำสอนให้เหล่าพุทธสาวกได้ซึมซับในพระธรรมคำสอน ด้วยพระปัญญาบารมีของพระองค์ได้ทำให้เหล่าภิกษุในพระเชตวันต่างรู้สึกเลื่อมใสและเคารพนับถือเป็นยิ่งนัก ด้วยพระปัญญาบารมีของพระองค์นี้เองที่ทำให้เหล่าภิกษุรู้สึกเลื่อมใสและนำมาเป็นหัวข้อในการสนทนากันในธรรมสภา
พวกท่านเห็นด้วยกับเราไหมว่า พระศาสดานั้นน่ะช่างเป็นผู้ที่มีพระปัญญาเฉียบแหลมน่าเลื่อมใสจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะ นอกจากจะมีพระปัญญาที่เฉียบแหลมแล้ว พระศาสดายังมีคำสอนที่สั่งสอนผู้คนมากมายมานับต่อนับ จนแม้แต่โจรอย่างองคุลีมาน่ะยังต้องกลับใจเลย คิดดูแล้วกัน
เราเองก็ได้ยินเรื่องที่ท่านสอนสั่งพราหมณ์อย่างกูฏทันตพราหมณ์หรือแม้แต่เหล่ายักษ์อย่างพวกอาสวกยักษ์รวมไปถึงท้าวสักวะเทวราชก็ล้วนแต่เคยถูกพระศาสดาอบรมสั่งสอนมาแล้วทั้งสิ้น
นั่นไงล่ะ พระศาสดาท่านทรงมีพระปัญญาเฉียบแหลมจริงๆ
พระศาสดาเมื่อเห็นเหล่าภิกษุจับกลุ่มสนทนากันอยู่ในธรรมสภาจึงตรัสถามเหล่าภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอกำลังนั่งสนทนากันถึงเรื่องอะไรหรือ
อ๋อ พวกกระผมกำลังสนทนากันถึงเรื่องขององค์พระศาสดาน่ะขอรับ
ใช่ขอรับ พวกเรารู้สึกเลื่อมใสและก็ทึ่งในพระปัญญาของพระองค์เป็นยิ่งนัก
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในการนี้เท่านั้นหรอกนะที่เรามีปัญญาเฉียบแหลม แม้ในอดีตการสมัยครั้นเมื่อยานของเรายังไม่แก่กล้า เราก็เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเหมือนกัน เมื่อทราบดังนั้นเหล่าภิกษุได้กราบทูลวิงวอนให้ทรงประกาศบุรพจริยาพระองค์จึงได้ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณนำชาดกเรื่องตินทุกะชาดกมาตรัสเล่าดังนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าแห่งหนึ่งอันอุดมสมบูรณ์ในหิมวันตประเทศ พระโพธิสัตว์ได้อุบัติกำเนิดเป็นพญาวานรมีบริวารเป็นฝูงวานรมากมายถึง 80,000 ตัว ใกล้หิมวันตประเทศนั่นเองมีหมู่บ้านชายแดนอยู่หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้บางครั้งก็มีคนอาศัยอยู่บางครั้งก็ไม่มี โดยในลานกลางหมู่บ้านนั้นมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง มีกิ่งก้านสมบูรณ์มีผลอร่อย เหล่าฝูงลิงมักจะมากินผลมะพร้าวนั้นในยามที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
เจี๊ยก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 ผลมะพร้าวเนี่ยมันช่างอร่อยจนหยุดกินไม่ได้จริงๆงำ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 
งำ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 โอกาสทองตอนที่พวกมนุษย์ไม่อยู่แบบนี้ พวกเราต้องหม่ำให้พุงกางไปเลย
รีบๆกินกันเถอะ เดี๋ยวพวกมนุษย์มา เราจะซวยกันซะก่อน
ครั้นต่อมาเมื่อถึงคราวที่ต้นมะพร้าวออกผล หมู่บ้านนั้นก็กลับมีมนุษย์มาอาศัยอยู่อีก พวกมนุษย์ได้ทำการสร้างบ้านเรือนและปลูกต้นอ้อขึ้นเป็นจำนวนมาก เหล่าฝูงลิงนั้นหลังจากไม่ได้กินผลมะพร้าวมาพักใหญ่ก็บังเกิดความอยากขึ้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านนั้นจะมีมนุษย์กลับเข้ามาพักอาศัยอยู่หรือยัง
เอ๊ะแต่จะว่าไปนี่มันก็เป็นช่วงที่ต้นมะพร้าวออกผลดกแล้วนะ พูดแล้วก็ชักเปรี้ยวปากอยากจะกลับเข้าไปในหมู่บ้านเด็ดกินซะจริงๆ
สีสวนน่ะ กลับเข้าไปขืนไปเจอพวกมนุษย์ เรามีหวังสวยแน่ๆ เอางี้ดีกว่าข้าว่าเราส่งสายสืบเข้าไปดูก่อนดีกว่า ว่าตอนนี้ในหมู่บ้านนั้นน่ะ มีคนมาอาศัยอยู่หรือเปล่า
ดีเหมือนกัน เดี๋ยวข้าเข้าไปเอาเอง ในฝูงเราอ่ะข้าวิ่งเร็วที่สุด เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว พวกเจ้ารออยู่ที่นี่ละกัน
งั้นฝากเจ้าด้วยละกัน
เมื่อลิงตัวนั้นมาถึงหมู่บ้าน ก็พบว่าต้นมะพร้าวออกผลเต็มต้นจริงดังที่พวกตนคาดการไว้ แต่ปัญหาก็คือ หมู่บ้านร้างที่พวกตนเคยมาเด็ดกินต้นมะพร้าวได้อย่างสุขใจนั้น บัดนี้กลับมีมนุษย์มาอาศัยอยู่เต็มไปหมด
โธ่เอ้ย บ้าที่สุด พวกมนุษย์มันดันกลับมาอาศัยกันตอนนี้ซะได้ ฮี่เดี๋ยวปัดเผาไล่ที่ซะเลย
เมื่อเจ้าลิงสายสืบกลับมาถึงฝูง ก็รีบรายงานให้พรรคพวกวานรทราบโดยทันที เหล่าฝูงวานรได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความเสียดายที่ไม่สามารถเข้าไปเด็ดกินผลลูกมะพร้าวได้ ทั้งๆที่ลูกมะพร้าวกำลังออกผลเต็มต้น
ปะโถเว้ยเซ็งเป็ดจริงๆแล้วอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยจะปล่อยให้ลูกมะพร้าวเน่าคาต้นโดยไม่ทำอะไรไม่ได้หรือไง ไม่สนล่ะตายเป็นตายข้าว่าพวกเราแอบไปกินกันดีกว่า
เฮ้ย เจ้าอย่าหุนหันสิ เอางี้ดีกว่า ข้าว่าเราไปปรึกษาท่านพญาวานรกันดีกว่าไหม ว่าควรจะทำอย่างไรกันดี
พญาวานรนั้นเปี่ยมด้วยสติปัญญา เมื่อได้ฟังดังนั้นจึงค่อยๆคิดพินิจก่อนจะถามลิงสายสืบว่า
ตอนที่เจ้าไปดูนั้น ที่หมู่บ้านนั้นมีคนอยู่หรือไม่
มีจ้าท่านพญาวานร
อย่างนั้นหรือ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าว่าพวกเราอย่าเพิ่งไปกันเลย พวกมนุษย์นั้นน่ะเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมาก ขืนไปอย่างนี้จะเป็นอันตรายต่อพวกเราได้
เอาอย่างนี้ไหมท่านพญาวานร เราแอบไปกินตอนที่พวกมนุษย์หลับจะดีไหม
ข้าก็เห็นเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คืนนี้ยามที่พวกมนุษย์หลับกันหมดแล้ว พวกเราก็ถือโอกาสเข้าไปในหมู่บ้าน กินลูกมะพร้าวกันก็แล้วกัน
เหล่าฝูงลิงตกลงทำตามที่พญาวานรแนะนำ พวกมันต่างพากันลงจากป่าหิมพานต์มาดักคอยอยู่บนแท่นหินใหญ่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าใดนักเพื่อเฝ้ารอคอยเวลาที่พวกมนุษย์จะหลับ
พวกเรารออยู่ตรงนี้แหละ รอให้พวกมนุษย์หลับ แล้วค่อยย่องลงไปเด็ดลูกมะพร้าวกินกัน
โอ้ย หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะนอนนอนกันสักทีเนี่ยไอ้พวกมนุษย์เนี่ย นอนดึกกันจริง ไม่กลัวตาโหลกันหรือไงเนี่ย
หลังจากคอยจนตะวันลับขอบฟ้าเมื่อมั่นใจว่าพวกมนุษย์ต่างพากันเข้านอนหมดแล้วพญาวานรจึงอนุญาตให้ฝูงลิงกรูกันไปเด็ดลูกมะพร้าวกินได้ ฝูงลิงพากันกินผลมะพร้าวอย่างอร็ดอร่อยเพื่อให้สมกับที่รอคอยมาทั้งวัน
อร่อยจริงๆ อร่อยอย่างเนี้ยต้องห่อกลับไปกินที่ป่าซะหน่อยงำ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 
ไอ้เจ้านี่มันลิงหรือหมูเนี่ยตะกระตะกรามเหลือเกิน
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นขณะที่พวกฝูงลิงกำลังเด็ดกินลูกมะพร้าวอย่างอร็ดอร่อยนั้นก็ได้มีมนุษย์คนหนึ่งออกจากบ้านมาหามุมเหมาะเพื่อจะถ่ายอุจจาระโดยที่พวกฝูงลิงไม่ทันได้รู้เลยว่ามีมนุษย์คนหนึ่งเดินออกจากบ้านมาแล้วเพราะมัวแต่กินลูกมะพร้าวจนไม่สนใจอะไร
โอ้ยมาปวดอะไรกลางดึกแบบนี้วะเนี่ย ยิ่งกลัวกลัวผีอยู่โอ้ย เอาวะ เอามันมุมนี้แหละมุมสบายสบายถ่ายสะดวก <laughs> โอ้ย
ทันใดนั้นเองชาวบ้านผู้นั้นก็เห็นฝูงลิงจำนวนมากกำลังเด็ดกินลูกมะพร้าวเต็มต้นไปหมด
เฮ้ย นี่มันลิงนี่วะเฮ้ย โอ้ยลิงเป็นหมื่นๆตัวเลยนี่มันแอบมาปีนต้นมะพร้าวกินกันเลยเนี่ยหน่อยนะบังอาจมากพวกเราตื่นแล้วมีลิงแอบมาขโมยกินลูกมะพร้าวเราแล้วตื่นแล้วเร็วเร็วเร็ว
ซวยละสิ มีคนมาเห็นแล้ว แย่แน่ๆเลยพวกเรา
ทำยังไงดีล่ะทีนี้ พวกเราไม่รอดแน่ๆเลย
งำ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 อร่อยงำ
สุดยอดจริงๆเลยนะเจ้า จะตายอยู่แล้วยังกินได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย
จากนั้นไม่นานพวกชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็รีบตื่นขึ้นต่างหยิบฉวยอาวุธติดมือมาทั้งธนูลูกศรไม้และก้อนหินต่างๆแล้วแต่ใครจะหยิบฉวยอะไรได้แล้วพากันยืนล้อมรอบอยู่รอบๆต้นมะพร้าวหมายมั่นจะเล่นงานฝูงลิงที่บังอาจมาแอบกินลูกมะพร้าวยามดึก น้อยมากันยกฝูงเลยนะลงมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าลิงพ่อจะจับเฉือนเรียงตัวเลยเชียว
จะเฉือนได้ยังไงเนี่ย เจ้าถือก้อนหินมานะ ไม่ได้ถือมีด แล้วมันจะเฉือนได้ยังไง โอ้
โอ้ยข้าแค่พูดเปรียบเปรยเฉยๆเข้าใจไหมพูดเปรียบเปรยเซ็งเป็ดจริงๆเลย เหล่าฝูงลิงกว่า 80,000 ตัวในตอนนี้ต่างก็อกสั่นขวัญแขวนด้วยความกลัวตายจนรนรานทำอะไรไม่ถูก
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีเนี่ยเรา พวกเราต้องตายกันแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิโธ่ไม่น่าเลยพวกเราไม่น่ากินกันเพลินเลยโถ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 
พญาวานรเมื่อเห็นฝูงลิงตกอยู่ในอาการอกสั่นขวัญแขวนเช่นนั้นก็หาคิดวิธีปลอบประโลมฝูงลิงมิให้ตกอยู่ในอาการตกอกตกใจมากเกินไปด้วยกลัวว่าฝูงลิงจะหัวใจวายตายกันซะก่อน
อย่าเพิ่งกลัวไปเลยพวกเรา พวกมนุษย์นั้นน่ะมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะ ปล่อยให้เขายืนรอพวกเราอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ลงไปสักอย่าง พวกเขาก็ขึ้นมาไม่ได้หรอก ตอนเนี้ยเก็บผลไม้กินกันต่อไปเถอะ รอไปสักพัก เดี๋ยวพวกมนุษย์ก็ไปทำอย่างอื่นเองนั่นแหละ
เมื่อเห็นว่าสภาพจิตใจของเหล่าฝูงลิงเริ่มดีขึ้นพญาวานรก็สั่งให้เหล่าฝูงลิงนับจำนวนลิงในฝูงว่ายังอยู่กันครบถ้วนดีหรือไม่แต่เมื่อนับไปนับมากลับปรากฏว่ามีลิงตัวหนึ่งหายไปจากฝูง
เอ๊ะนี่พวกเราหายไปตัวหนึ่งนี่นาเจ้าเสนกะไงมันหายไปไหนเนี่ย
ฮะเจ้าเสนกะหลานของท่านพญาวานรนะหรือหายไปไหนเนี่ย
หรือว่า เสนกะจะเผลอถูกพวกมนุษย์จับตัวไปงำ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 ข้าวห่วงจริงๆงำงำอร่อยงำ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 
ห่วงไปกินไปข้าละซึ้งจริงๆ
แต่พญาวานรนั้นทราบดีว่าการที่เสนกะหายไปนั้นมิได้เกิดจากการที่เสนกะถูกจับตัวไป พญาวานรเชื่อว่าอีกไม่นานเสนกะจะต้องหาวิธีมาช่วยพวกตนจนได้
พวกเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอก การที่เสนกะไม่อยู่ ข้าเชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะถูกจับไป พวกเรารอกันสักพัก ข้าว่าเสนกะต้องหาทางช่วยพวกเราได้แน่ๆ
จริงหรือท่านพญาวานร ข้ากลัวจะทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย งำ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 พูดไปอร่อยไป
นี่กลัวแล้วหรือเนี่ยกินจนลูกมะพร้าวจะหมดต้นอยู่แล้วนะเจ้าน่ะ
เสนกะหลานของพญาวานรนั้นหาได้เดินทางมากับฝูงลิงเหล่านี้โดยไม่แท้จริงแล้วเสนกะกำลังหลับอยู่ในขณะที่ฝูงลิงเดินทางมายังหมู่บ้านเมื่อเสนกะตื่นขึ้นมาก็ต้องแปลกใจเมื่อไม่พบลิงตัวอื่นๆในป่าเลย
งำงำงำอ้าวเฮ้ยนี่ลิงตัวอื่นไปไหนกันหมดเนี่ยทำไมป่าหิมพานต์วันนี้มันเงียบอย่างนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เสนกะพยายามมองหาเบาะแสเพื่อนลิงว่าหายไปไหนจนในที่สุดก็พบเห็นรอยเท้าฝูงลิงจำนวนมากมายทิ้งรอยเท้ามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านร้างเสนกะทราบโดยทันทีว่าฝูงลิงต้องมุ่งหน้าไปเก็บลูกมะพร้าวกินเป็นแน่
ดูจากรอยเท้าแล้ว สงสัยพวกเราจะไปกินมะพร้าวที่ต้นมะพร้าวในหมู่บ้านแฮะ รีบตามไปแจมดีกว่า มัวแต่นอนเพลินป่านนี้หมดต้นหรือยังก็ไม่รู้
เสนกะเดินตามรอยเท้ามาเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้าน เมื่อเห็นชาวบ้านจำนวนมากถืออาวุธยืนเรียงรายล้อมรอบต้นมะพร้าวก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นกับฝูงลิงพวกของตนเป็นแน่
ไม่ได้การละขืนปล่อยไว้อย่างนี้ พวกเราต้องเสร็จพวกมนุษย์แน่ๆ อย่างนี้ต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจเจ้าพวกมนุษย์ เพื่อให้พวกเราบนต้นมะพร้าวหนีลงมาได้ เอางี้ดีกว่า
เสนกะคว้าชุดเด็กที่ตากอยู่แถวนั้นมาสวมใส่แล้วปลอมเป็นเด็กชาวบ้านเดินเข้าไปในเรือนหลังหนึ่งซึ่งมีหญิงแก่กำลังนั่งกรอได้อยู่
ยายครับ ข้างนอกมืดเป็นบ้าเลย ผมอยากไปเข้าส้วมนะครับ ผมขอยืมคบไฟของยายหน่อยได้ไหมครับ
เอาสิไอ้หนู นู่นแน่หยิบไปได้เลย แล้วค่อยมาคืนยายตอนหลังก็ได้
เมื่อได้คบไฟมาแล้วเสนกะก็รีบวิ่งไปที่บ้านที่อยู่ต้นลมแล้วก็นำคบไฟสุมบนหลังคาเผาบ้านหลังนั้น แรงลมพัดกระพือส่งให้ไฟลุกโชนจนเผาบ้านลุกโชติช่วงอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่ยืนล้อมอยู่รอบๆต้นมะพร้าวเห็นดังนั้นก็รีบผละจากฝูงลิงรีบวิ่งมาช่วยกันดับไฟโดยทันที
เฮ้ยเร็วพวกเราไฟไหม้แล้วรีบๆมาช่วยกันดับไฟเร็วประเดี๋ยวมันจะลามเผาทั้งหมู่บ้านกันซะก่อนช่างพวกลิงมันก่อนเถอะมามามาช่วยกันดับไฟเร็ว
เมื่อพวกมนุษย์วิ่งไปดับไฟกันหมดฝูงลิงจึงรีบฉวยโอกาสนี้หนีลงมาจากต้นมะพร้าวแต่ทุกตัวก็ไม่ลืมที่จะหยิบผลมะพร้าวติดตัวมาคนละหนึ่งลูกเพื่อมาฝากให้กับเสนกะที่มาช่วยเหลือพวกตนด้วย
เร็วๆเข้าพวกเรา รีบหนีกันเร็ว ก่อนที่พวกมนุษย์จะดับไฟเสร็จ
งานนี้ต้องขอบใจเสนากะจริงๆ อย่างนี้ต้องหยิบลูกมะพร้าวติดไม้ติดมือไปฝากซะหน่อย
นี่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 กินให้หมดกันก่อนก็ได้แล้วค่อยพูด จริงๆเลยเจ้านี่ กินจนพุงกางแล้วยังไม่หยุดกินอีก เฮ้ย
พระศาสดาหลังจากนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาชี้แจงแล้วก็ทรงประชุมชาดกว่า เสนกะหลานพญาวานรในครั้งนั้นได้เป็นมหานามสักยะในครั้งนี้ ฝูงลิงได้เป็นพุทธบริษัท ส่วนพญาวานรคือเราตถาคตในชาตินี้แล